เห็ดไคค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะมื้อนี้มาพ้อกันกับเย็นในเสาร์วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าป่าคือเก่าแล้วค่ะ ฝนตกของก็เช้านะคะ พี่น้องไปเบิ่งกันนะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เฮ็ดหลายปานใดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ดอกแรกเฮาก็พ้อแล้วนะคะ พี่น้องเป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะ ได้เปิดแฟลชได้ค่ะ พี่น้องเพราะว่า มันยังมืดอยู่ไหมคะ หกโมงกว่าแล้วเด้ค่ะ แต่ว่ามันครึ้ม เห็ดหน้าค่ะ เห็ดก่อแดงค่ะ ดอกแข็งๆเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้เห็ดอยากห่างจักหน่อยค่ะ เพราะว่าฝนมันตก มันเปื่อยไปหมดเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้างัวค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าค่ะ เห็ดหาดค่ะ มันก็สีเฟื่อนๆจักหน่อยค่ะ แต่ว่าเอาไปหนึ่ง ไอ้ กินกับแจ่วแซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดหาด เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดกอ แต่ว่าสีมันบ่ค่อยเข้มค่ะพี่น้อง เห็ดกอค่ะ ดอกแข็งๆค่ะพี่น้อง ปาดเห็ดกอดอกนี่ไหมคะ นี่มีหอดกีมันขึ้นมาค่ะ เอาไปได้แล้ว มันบ่ได้เฒ่าเลยค่ะพี่น้อง ยังแข็งอยู่ ดอกมันยัง แน่นๆอยู่ นี่ นี่ค่ะ เบิ่งขามัน คันขามันบ่ทันได้เว้านี่ก็ ถือว่าบ่เฒ่าค่ะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ บัว มันอยู่หกๆนะคะพี่น้องได้เปิดเอา มันมักหลีเห็ดอันเนี้ย เห็ดก่อค่ะ เห็ดไข่เหลืองค่ะ มื้อนี้เห็ดบ่อยากงามปานใดนะคะพี่น้อง ฝนมันตกหมดคืนเลย กะสิ ผู้หายยักน้อยค่ะ เห็ดไข่เหลืองค่ะ เห็ดไข่ค่ะ อุ้ยมีกีมันนะค่ะพี่น้อง กีนี่เห็นเอาได้ค่ะ เพราะว่ายิ่งขึ้นมาสูงแล้ว นี่ เห็ดไข่เขียวค่ะ ไข่แหล่บ้านเฮาเอิ้นค่ะ แบบเนี้ยมันสิหอมค่ะค่ะ เห็ดไข่แบบนี้ บ่รู้ว่าดอกนี้สิได้บ่ค่ะ เห็ดก่อแดง อืม มันแข็งเลยเด้อค่ะ นี่ แต่ว่าทางเทิงมันถืกฝน แข็งแล้วค่ะพี่น้อง บ่มีหนอนค่ะ เอาได้ ป้าดอกนี้บ่รู้อืมบ่ได้หรอกค่ะเนี่ย แบบนี้บ่ได้ มันแข็งอยู่แต่ว่าไปหอดเฮียนมันก็สิ เปื่อยถิ่มหมด อืม นี่ได้ค่ะ อืม เห็ดไข่ค่ะ กีมันบักหลายเลยค่ะพี่น้อง อืม มีตูมใหญ่เอ้ยกีใหญ่ เห็ดไข่ค่ะ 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 เห็ดหน้าค่ะ เห็ดหน้าค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดไคค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ได้หลายแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยากห่างค่ะ เห็ดไคค่ะ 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 มันแก่นหลายวะค่ะพี่น้อง มันอยู่ในซอกหิน เอ้ย มันเป็นดินหินไหมค่ะ บ่แม่นดินทราย แต่ว่างามค่ะเห็ด เห็ดก่อค่ะ กำลังตูมเลยค่ะ เฮาบ่เคลียร์เดี๋ยวมันเลยบ่เห็นหลาย เห็ดหน้าค่ะ ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้บ่ได้ค่ะ มันถืกฝนค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ โอ้ ถืกฝนหมดคืนค่ะ เห็ดไคค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าสิบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกแฮง เข้ามาดอกใดก็เปื่อยถิ่มหมด เบิ่งค่ะเนี่ย มีแต่เปื่อยแบบนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะคะ พี่น้อง ก็มีดอกทายแน่บ่ทายแน่ล่ะค่ะ บางดอกมันก็เปื่อยถิ่มหลายค่ะค่ะเห็ด แต่ว่าเอาบ่ทันค่ะ ฝนมาแฮงค่ะ ปีนี้ฝนดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ